ยนต์ชัยอิเล็กทรอนิกส์จำหน่ายอิเล็กทรอนิกส์และอุปกรณ์สัญญาณกันขโมยอาทิอะไหล่อิเล็กทรอนิกส์เครื่องเสียงบ้านรถยนต์เครื่องเสียงตามสายรับติดตั้งกล้องวงจรปิดสัญญาณกันขโมยไร้สายประตูรีโมทบานเลื่อนบานสวิงจานดาวเทียมวิดีโอดาวโฟนถังกรองน้ำใช้สำหรับบ้านทั้งหลังระบบสมาร์ทโฮมรีโมทตัวเดียวคุมไฟทั้งหลังคีย์การ์ดล็อกไฟฟ้าทุกการติดตั้งโดยช่างผู้ชำนาญการเป็นพิเศษ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษสุดอาทิชุดโปรโมชั่นกล้องวงจรปิด4ตัวพร้อมเครื่องบันทึกฮาร์ดดิสก์500 กิกราคาชุดละ 14,500 บาท ชุดประตูรีโมทบานเลื่อนไทยรับประกัน2ปีราคารวมติดตั้ง 23,500 บาท สัญญาณกันขโมยบ้านแบบไร้สายชุดละ 14,900 บาท จานดาวเทียม PSI ชุดละ 2,700 บาท จาน IPM ชุดละ 3,500 บาท จาน DTV ชุดละ 2,800 บาท และถังกรองน้ำใช้สำหรับบ้านทั้งหลังกรองน้ำบาดาลน้ำประปาจากประเทศออสเตรเลียราคา 18,900 บาทเท่านั้น ร้านยนต์ชัยอิเล็กทรอนิกส์หาไม่ยากตั้งอยู่ใจกลางเมืองหัวหินติดถนนเพชรเกษมอำเภอหัวหินใกล้ซอยหัวหิน 98 โทร 032-532-750 หรือ 0819414499 หรือ www.yonchai.com นอกจากนี้ยังมีบริการห้องพักรายเดือนรายวันกับ Lotus Suite Apartment พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างครบครันอาทิ แอร์ น้ำอุ่น ทีวี เคเบิล คีย์การ์ด และทีวีวงจรปิด รับรองความปลอดภัย ห้องใหม่สะอาดสะดวกสบาย อยู่ในซอยหัวหิน 94 ซอยแม่เก็บ โทร 032-533-689 วันนี้คุณมองหาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มอบความไว้วางใจให้กับเรา โดยช่างมืออาชีพต้องยนต์ชัยอิเล็กทรอนิกส์แต่ถ้าต้องการห้องพักแบบรายเดือนหรือรายวันต้อง Lotus Suite Apartment